รายละเอียดเล็กๆค่ะ อย่างท่าจีบสองมือที่ชักเชิดออกมาได้อย่างอ่อนช้อย ส่งให้หุ่นร่ายรำได้ราวมีชีวิตนะคะ สมกับเป็นนางเอกของการแสดงหุ่นกระบอกไทยเรื่องมโนรา และเป็นหุ่นชุดแรกในการแสดงครั้งแรกของบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วด้วยค่ะ บินเดี่ยวไปต่างประเทศมาก็หลายครั้งนะคะ รวมๆแล้วใช้แสดงเกินกว่า 400 รอบทำให้หุ่นกระบอกชำรุดไปตามเวลา ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมค่ะที่ใช้ตัดเย็บเป็นชุด ชิ้นส่วนของชฎาที่ดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นร่องรอยการซ่อม รวมไปถึงลวดค่ะที่ใช้บังคับกลไกการจีบมือของหุ่น อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก จนสภาพหุ่นเนี่ยไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะคะ ผูกพันไม่แพ้ผู้ชมก็คนเชิดเนี่ยแหละค่ะ จึงขอทิ้งทวนเพื่อปลดเกษียณหุ่นชุดดั้งเดิม ผ่านการแสดงอำลาเวที หากหุ่นกระบอกยังได้ต่อลมหายใจ เพราะนำรายได้จากการแสดงนำไปมอบให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซื้ออุปกรณ์การแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ค่ะ และก่อนที่หุ่นชุดแรกจะไม่ได้นำออกมาร่ายรำก็อยากใช้พื้นที่การแสดงทำให้กลุ่มผู้ชมวัยเด็กได้ชื่นชม และรู้จักหุ่นกระบอกไทยแบบดั้งเดิมค่ะ
เส้นทางของหุ่นกระบอกไทยมันไม่ได้สวยงามอย่างนาฏกรรมอื่นๆ คือคนชมก็น้อย พื้นที่การแสดงก็น้อยหาแทบจะไม่ได้ปีนึงอาจจะมีสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นงานพิเศษเท่านั้นเอง ฉะนั้นเนี่ย พอเรามีโอกาสแล้วเรามีพลังมีกำลังเนี่ยเราก็อยากจะทำสิ่งที่เรารักให้คนอื่นได้ชื่นชม แล้วก็อยากให้คนอื่นได้มีความรักความชอบตามเราไปด้วย แล้วก็อยากสำคัญเลยว่าอยากให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะแขนงไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณเป็นหนึ่งในนั้น
มันไม่เคยเก่าเลย ทุกอย่างมันมีค่าหมด เพราะว่ามันเกิดจากความตั้งใจมากๆของคนคนหนึ่ง คือทำให้แบบว่าจากหนึ่งเริ่มไปอีกสองเป็นสามเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นการแบบรวมตัวกันของกลุ่มคนคนหนึ่งที่แบบ รักในสิ่งสิ่งเดียวกันทำสิ่งเดียวกันแล้วแบบ แสดงออกมาผ่านหุ่นมันเลยแบบว่า มันสื่ออะไรได้หลายๆอย่าง
หุ่นกระบอกชุดมโนราค่ะมีทั้งหมดกว่า 50 ตัวนะคะ หลังปลดระวางแล้วก็จะนำมาจัดแสดงถาวรค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ของบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย อยู่ที่ซอยวิภาวดี 60 นะคะ และหากมีวาระพิเศษก็อาจจะได้เห็นหุ่นกระบอกชุดแรกออกมาร่ายรำในโอกาสสำคัญ โดยหุ่นชุดที่ 2 อยู่ระหว่างขั้นตอนการเตรียมสร้าง โดยยังคงเอกลักษณ์หุ่นกระบอกไทยดั้งเดิม และมีกลไกพิเศษค่ะเพื่อให้หุ่นสามารถขยับแสดงท่าทางรวมไปถึงสีหน้าได้ ซึ่งเป็นกลไกที่บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยคิดค้น ผ่านการแสดงในชุดต่างๆมาแล้วนะคะ อย่างเช่นการแสดงรามายณะที่สร้างกลไกให้หุ่นกระบอกสามารถเปลี่ยนหน้าได้ในเสี้ยววินาทีค่ะ